เพื่อนครับวันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวเทียบเคียงวิดีโอนะครับของเจ้า GoPro โฟร์ เค อยู่ใน frame rate ยี่สิบห้าถึงสามสิบ frame rate per second นะครับ แล้วก็กับเจ้า มือถือนะครับ Samsung โฟร์ เค อยู่ในที่ ultra wide นะครับส่วน GoPro ก็จะเป็น Super View นะครับเดี๋ยวเพื่อนเราเราไปเทียบเคียงแสงสีเสียงดูครับว่าตัวไหนมันจะแจ่มแมวมันแก้วต้มกว่ากันครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเพื่อน ครับเสียงและภาพที่เพื่อนได้ยินอยู่ขณะนี้นะครับเป็นเสียงจากเจ้า GoPro นะครับ โฟร์ เค ยี่สิบห้าถึงสามสิบ frame rate per second ทั้งภาพแล้วก็แสงสีเสียงนะครับที่เพื่อนได้ยินขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นของเจ้า Samsung โฟร์ เค นะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับได้รับชมรับฟังนะครับเสียงภาพ แสงสีนะครับที่ เห็นอยู่ขณะนี้ครับเป็นของเจ้า Samsung โฟร์ เค นะครับภาพแบบนี้นะครับก็เป็นของ GoPro เพียวๆเลยครับ โดยไม่ได้ใส่ media mod แล้วก็ ใช้ไมค์แดงสิ้นนะครับแล้วเราไปเทียบกับ Samsung โฟร์ เค นะครับ ว่าภาพมันจะ ภาพสีสันนะมันจะแตกต่างกันยังไงนะเพื่อนๆครับ วันนี้ฮะเราก็จะมา test ระบบกันสั่นนะครับกับเจ้า Samsung โฟร์ เค นะครับซึ่งมีระบบของ Super Steady นะครับ แล้วก็กับเจ้า GoPro โฟร์ เค นะครับที่อยู่ด้านหน้าเพื่อนๆนะครับที่เป็นระบบ Hyper Smooth สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราลองไป test ระบบกันสั่นสองระบบนะครับก็จะเป็นการเดินและการวิ่งนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูครับว่าตัวไหนมันจะดีแล้วก็แจมแมวมันแก้วต้มกว่ากันนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็กำลังเดินอยู่ครับเพื่อนๆครับนั่นเป็นภาพ GoPro ก็ยังอยู่ใน ระบบของกันสั่น Hyper Smooth สองจุดศูนย์ ครับ ภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้นะเป็น วิดีโอของ Samsung โฟร์ เค นะครับ ซึ่งจะอยู่ในโหมด Super Steady นะครับ นี่เรากำลังเดินอยู่นะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าระบบกันสั่นเทียบเคียงกับ GoPro โฟร์ เค นะครับ ซึ่งเป็นระบบกันสั่นของ Hyper Smooth สองจุดศูนย์ ถึง สามจุดศูนย์ เนี่ย ครับซึ่งการเทียบเคียงครั้งนี้ครับเราก็จะไม่ได้ใช้แม้แต่ไม้กันสั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับเราจะใช้มือถือ Samsung โฟร์ เค แบบเพียวๆนะในการเทียบเคียงกับ GoPro โฟร์ เค นะครับเพื่อนครับเดี๋ยวเราไปดูความเสถียรของการสั่นนะครับของระบบ Super Steady แล้วก็ระบบ Hyper Smooth สองจุดศูนย์ เพื่อนๆว่า มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองวิ่งกันนะฮะ GoPro Hyper Smooth สองจุดศูนย์ ครับระบบ Super Steady นะครับเป็นระบบกันสั่นขั้นสุดยอดของ Samsung ครับ เราไปเทียบเคียงกับ GoPro โฟร์ เค นะครับว่า ระบบกันสั่นตัวไหนมันจะแจมแมวมันแก้วต้มกว่ากัน